สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวก
ครับ
พวกเรา Tiny Fresh
เรา Tiny Face Room
Room ครับ
Room
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ
ครับกับโครงการคิดให้คลิกครับผม
ครับ เนื่องจากว่ามีโครงการนี้ขึ้นมาครับผมพวกเราก็เลยจะทำผลงานชิ้นหนึ่งเพื่อส่งเข้าร่วมโครงการด้วยเหมือนกันครับทุกๆวันนี้นะครับมีอันตรายมากมายเป็นภัยรอบตัวของเราทำให้เราเนี่ยต้องเป็นห่วงคนที่เรารักมากขึ้นจนหลงลืมไปว่านอกจากคนที่เรารักแล้วยังมีตัวเราอีกคนหนึ่งที่เราก็ต้องเป็นห่วงเหมือนกันครับ การที่เราไม่เป็นห่วงตัวเองนั้นก็อาจจะทำให้เรานั้นได้ประสบกับภัยอันตรายหรืออะไรสักอย่างที่อาจจะทำให้เราต้องบาดเจ็บสูญเสียอวัยวะหรือว่าสูญเสียชีวิตซึ่งอาจจะทำให้คนที่เรารักนั้นเสียใจแล้วก็ผิดหวังไม่ต่างจากที่เราเป็นห่วงเขาเลยครับ งานนี้ก็เลยหวังว่าพวกเรา ไม่สิครับคนที่ดูเนี่ยจะเป็นห่วงตัวเองมากขึ้นเพื่อ ที่จะได้ปลอดภัยกันทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่ต้องมีใครเสียใจจากเหตุการณ์ที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นครับผม ยังไงก็ขอฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยครับ Tiny Face Room ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ